สบายดีปะลุงสบายดี
เลเด้อเลเด้
น้องมวยเพิ่น
อ
น้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
มาเจอของเล่ปะลุงเอ้ย เพิ่นขายเล่ออกปะลุง
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้อ
สุดเด็กน้อยสี่พันกีบเด้อสุดเด็กน้อยสี่พันกีบใส่โต่งเด้อ
เพิ่นขายเล่ออกแล้ว
งามๆเด้อ
ไอ้ต้นใส่โต่งไอ้ต้นใส่
ตอนนี้
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพัน
โต่งให้ลูกชาย เลเด้อเด้อเกิบบ้าห้าพันกีบเกิบห้าพันกีบ
มาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
สามสิบพันกีบ
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ลุดมาได้แล้วลุดมาได้แล้ว สามสิบห้าตัวน้อยสามสิบ
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ
แล้วก็โซ่ละแล้ว
พอดีป่ะ
สิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ลุดมาได้แล้วเสื้อละตัวหนึ่งสิบห้าพันกีบ ชุดเด็กน้อยละสี่พันกีบเด้อ
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
เติบละห้าพันกีบ ผู้ใดเอาละมาซื้อซอยนะ ใส่โตไปไกลไปมามาซื้อซอยเด้อ
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
เบอร์เก้าเจ็ดมี เก้าแปดก็มีเลย เก้าแปดสี่ใด
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องาม
เก้าแปดมีแต่สี่ใด สี่มีหมด ไปไกลไปมามาซื้อซอยเด้อมีแต่อ่ะเดี๋ยวนี้ค่ะถูกที่สุดเลย
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่
เลข
เสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้อ
สามสิบห้า เอามาใส่โตให้น้องสาว
งามๆเด้อ เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆ
ตัวนี้สามสิบตัวนี้สี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าพัน ตัวนี้สี่สิบห้าตัวนี้สามสิบห้าแปดสิบ
รวมกันเลย
เด้อ
โอ้
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
หาเลือกแบบใหม่ปะลุงเอ้ย
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ให้สองแสน
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
แสนห้าสิบห้า
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ได้ยังไงน้องมวย
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
เต็มเลย เจอของเล่บ่
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
กลับแล้วบ่
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ย่านน้อง ย่านแม่ใหญ่เอาน้องมาคีมบ่ได้เนาะเขาก็สิได้กลับกันแล้วตอนนี้ อุ้ยของเล่ปะลุงเอ้ย
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อสิบพันกีบ
หาใส่บ่ได้ มีแต่เสื้อผ้าปะลุงเอ้ยขายขนาดเลยช่วงนี้ มีแต่อยู่ไซกับมีแต่เล่กับเล่ปะลุงเอ้ย ถือถือถือที่สุดในโลกเลย น้องมวยฮุบไปแล้วประมาณสองแสนสามแสนปะลุง เบิดประมาณสองแสนสามแสนแล้วน้องมวย สังเกตว่าที ถุงของเพิ่น ไปไหน กลับ พาน้องมวยเพิ่น มาเข้า ร้านบางไม้กันต่อปะลุงเอ้ย หลังจากที่ไปซื้อเสื้อผ้าเนาะ มันกับของเล่กับหลายเพิ่นกัดเมาไปเบิดเลย เบิดประมาณ สามสี่ แสนปะลุง
ส้มแห้งบ่จัก
มะม่วงส้มบ่คือมะม่วงมัน
เออมีส้ม เบิ่งบักเกี้ยง
ทางส้มมัน หรือซาหมังมังกรบ่น้องมวย
จะว่าอยากกินถ่ายคลิป
ฮะ โลหนึ่ง โลแปดพัน โลหนึ่งแปดพันกีบบ่ลุงเอ้ย
อายุ
แล้วแต่เจ้าแล้วเฮ้ย
อันนี้หน่วยหนึ่งอันนี้โลหนึ่งแป๊บมังมังกรโลหนึ่ง
ยังบ่ทันได้ของกินเลยปะลุง มาบุกล้าน เบิดไปสองล้านแล้วปะลุงเอ้ย ยายเขียวก็มาแต่ก่อนเฮาว่าสิมากับยายเขียวปะลุงเอ้ยแต่ว่าย่านลูกชายเพิ่นให้เนาะก็เลยพามาพาเมื่อพาน้องมวยเพิ่นมาเปิดหูเปิดตา พอเมื่อวานนี่บ่ได้ บ่ได้พาเพิ่นมาได้เมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็เลยย้อนหลังเพิ่น
กินหมดอยู่ว่าเฮ้ย เก้าพัน
ฮะ
เก้าพัน
เออเอาเลย มะพร้าวหอมกันหน่วยหนึ่งสิบพันกีบปะลุงเอ้ย ส่วนมะม่วงนี่สิบสองพันกีบ เอ่อไปน้องมวยเฮากลับกันเลย ก็สิได้ออกกันแล้วปะลุงเฮาก็สิได้กลับกันแล้วบาดนี้ เพราะว่ามาโดนมาได้ยาลูกชายเพิ่นให้หั่นแหละคือบอกคอนเว้าหั่นแหละ ชื่อหยังน้องหมวย
โอ้โหโหจะมาอยาก
เฮาก็สิได้กลับกันแล้วปะลุงบาดนี้ ได้ของมาว้าเต็มเลย
นักสนัก นักน้ำหมักม่วง
นักน้ำมะม่วงว่าซั่น
แม่น ไปน้ำจิ้มมันสินเออไง อันนี้ก็เลือกขาปีพะลุงเอ้ย
ข้าวปีโหลดเนาะ
สังเกตบนทุ่งยางขยะ
โอ้ยขยะปะลุงเอ้ย ขนาดเลย บ่าวขวัญก็สิได้กลับกันแล้วตอนนี้กับน้องมวยเพิ่น รถกับป๊าดน้องมวยรถติดขนาด สังเกตไปด้านหน้าปะลุง รถติดขนาดเลย
ตอนนี้ประมาณจักโมงเนาะ
สิประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่แหละน้องมวยเอ้ย ไปจ่ายครับ ปีรถเพิ่นเลย เอาเทือนไปเทียบร้อยปะลุงเอ้ย มากับเห็นลูกชาย เห็นยังนี่ ตื่นแล้วปะลูก
ตื่นเสียงรถบ่ลูกมาเรียกมาหาอีแม่พี่
คิม คิม คิมเอ้ย อยู่กับยายบุญรอดมื้อนี้ อยู่กับแม่ใหญ่เพิ่นปะลุง
ไม่ได้หายบ่แม่ บอกกันนะ
ได้ยังน้องมวยมาแต่บุญปราสาทโพน
คราวเดียวนึงนะเฮาไป ฮะ
ได้ยังเนี่ย มาเบิ่งกันเลยปะลุงเอ้ย
บ่เรียกไปใครอันนี้ว่ารถอ่ะ โอ้เงียบเลยเนาะ
หลานๆก็พากันไปเบิดแล้วปะลุง ไปพุ่นแหละ บุญประเพณีปราสาทโพนพุ่นแหละ
เฮ้ยมันคือใครบ่ได้
โอ้ยสองสุดสามสุด
เงินแถบบ่เหลือใส่ มาสเลยกันเลยปะลุงสเลยทงนี่ก่อน เลเดอร์เลเดอร์ซิฟันซิฟัน อันได้ส่ง คือ
ของใครน้องมวยนี่
น้องว่าคิม
ป้าสุดกีฬา
สุดน้องว่าคิม
หงแดงลิเวอร์พูลปะลุง
ว่ากินคือใหญ่แท้
ไม่แต่สุดสำนีแม่หน่อยสุดนะ
ดีแล้วฉัน
เดี๋ยวมันย่างมันย่างมันใส่ได้
ไปแล้วลูกอยากได้อยู่บ่
โตมันกับอะไร
หืม
ตัวไหนเนี่ยเบิ่งอีก
เด้เฮ้ย สุดวู้
โอ
มันเอาไป้อีกว่าขี้มีอีก
ย
มันแต่ของเพิ่นนั่นละ
ใช้ว่าชุดทหาร
บ่มี
แต่จะสูตรน้องมวยสามสูตรบ่
ซองสุดกับเสือตัวหนึ่งเสือกันหนาวพะลง
ยามมันสิฮ้อนพอแห้งยังไปเอากันหนาว
เพราะว่ามันยังลมอยู่ปะลงเลยค่ะก็เลยซื้อ
อันนั้นได้บาทนี้
แต่เชื่อเขากูก็ยังบ่ได้แก้นี่
เบิ่งดูตัวนะผมนะ
เฮ้ย
กูหลุดจนแก้บ่ได้ว่าสิปอาบน้ำให้ อาบแล้วบ่ยันนุ่งบ่เป็น
นี่เด้ซะ บ่ลูกจะสีนุ่งอยู่บ่ หืม
นี่ข้าวผัดก็ไม่เอาลงหาพัน
อะไรเนี่ย
โอ
กับ้ไข่ลูก
ยหนาเพิ่นปะลุงเอ้ย
น้ำที่ไปกินมาหมดแล้วไหนแมวจะกินหมดบ่
สังเกตหนาเพิ่น
ส่งก็ลงตัวละสี่สิบห้าพัน
ส่งน้องมวย
สิพอดีหรือบ่
ไอ้ยังสิไปล้มอ่ะนะ
มันเยอะอยู่เลย
อุ้ย เลือดกับบ่ล้ม
มีของหมอขวัญตัวนี้ มีของเจ้า ครับอืม
อันนี้ของทับพอ บันดอนน้ำถ่วม อันนี้ของเสาควันบันนาโมง อันนี้ของพ่อใหญ่จอย ก็สิพอดีหรือบ่ ของแม่ใหญ่บ่ได้ซัก
แต่ป้ากระยา
เงินเบิดก่อนบ่
เงินหมดก่อน
ซื้อมาให้พ่อใหญ่ซื้อคนละโตปะลุงเอ้ย
จักรยานเด้อหนึ่ง
อันนั้นของพ่อน้องมวยอันนี้ของ พ่อใหญ่พี่เพิ่น ซื้อให้เพิ่นเพราะว่ายายยังว่าเพิ่นได้แต่พ่อใหญ่เพิ่นบ่เคยได้จักเทื่อ
แม่นไปปีไก่หันสื่อให้แม่ใหญ่ บ่ได้สื่อให้พ่อใหญ่ ส่งจนในงามเนาะเฮ้ยเนาะ
ก็มาวันนี้ก็สมาพักควรและปะลุงมาคนกันสิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้พบกันโอกาสหน้านะปะลุงเนาะสบายดี